สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันพุธที่ 24 สิงหาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ราคาทองคำช่วงกลางวันเคลื่อนไหวไซด์เวย์ระหว่างบริเวณ 1,733 ดอลลาร์ถึง 1,743 ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 108.96 ถึง 109.05 จุด ด้านเงินบาทเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 36.11 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ โดยมีปัจจัยกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ หลังเงินหยวนของจีนร่วงลงต่ำสุดในรอบเกือบ 2 ปี จากการที่ธนาคารกลางจีนปรับลดดอกเบี้ย LPR ท่ามกลางความกังวลการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเฟดขณะที่มีปัจจัยหนุนจากราคาน้ำมัน WTI นะคะพุ่งขึ้น 1.37% แต่ระดับ 91.47 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล หลังซาอุดิอาระเบียส่งสัญญาณว่าอาจปรับลดกำลังการผลิต ขณะที่ยุโรปนะคะอาจจะเผชิญกับภาวะขาดแคลนพลังงานรอบใหม่หลังการส่งออกน้ำมันจากทุ่นเทียบเรือรับน้ำมันดิบ 2 ใน 3 แห่งในทะเลดำถูกระงับ อีกทั้งการส่งก๊าซของรัสเซียไปยุโรปนะคะลดลงถึง 75% เป็นเหตุให้เกิดความกังวลว่าปัญหาพลังงานขาดแคลนในฤดูหนาวอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจภูมิภาค ซึ่งทำให้ราคาก๊าซในยุโรปพุ่งถึง 5.2% ประเด็นดังกล่าวอาจเป็นปัจจัยกดดันเงินยูโรหนุนเงินดอลลาร์และกลับมากดดันทองคำได้ ภาพรวมดัชนีดอลลาร์ยังอยู่ในทิศทางแข็งค่า ส่งผลให้เงินบาทนะคะอ่อนค่าเหนือระดับ 36 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ เป็นปัจจัยหนุนต่อทองในประเทศ ภาพรวมราคาทองคำเคลื่อนตัวบริเวณด้านล่างนะคะ ระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,725 ดอลลาร์ และ 1,715 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะ จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,695 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,750 ดอลลาร์ และ 1,770 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะ จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,790 ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 24 สิงหาคม ปี 2565 อ้างอิงราคาของวันที่ 23 นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกัน ราคาครั้งที่ 5 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ 24 สิงหาคม ปี 2565 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 29,700 บาท ขายออก 29,800 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 29,167 บาท 84 สตางค์ ขายออก 30,300 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 23 ราคาเป็นบวกไปที่ 100 บาท แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะ จะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมแล้วพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ